เอ้ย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  ไปลุยต่อนะครับโอเค ผมว่าเสียงในเกมจะดังอยู่นะทุกคนเมื่อวานรู้สึกเสียงเบา ใช่ผมต้องลงไปข้างล่างลืมไปเลยข้างล่างเขาบอกว่าคือเราอ่านโน้ตตรงนี้แล้วเรารู้ว่านะครับข้างล่างมันมีกุญแจค้างไว้ให้เราลงไปหานะครับเพราะฉะนั้นเราก็ลงไปข้างล่างกัน ยานะโว้ย นั่นกระตุกไอ้ อ้อ เอ้ย มันหลบมุม มันหลบมุมเฉยเลยเดี๋ยวค่อยราดน้ำแล้วกันนะ โดนมันข่วนไปทีนึงอะ เหลืองเลย Lock from the other side เขาเรียกโมหรือเขาเรียกโมก็ที่คุณยิงไปเมื่อกี้โม สายมูเหรออะไรวะมูโมมูโม วันนี้เปิดได้โอเคค่อยไป เอาละ ได้รางจะได้บวกกันแล้วกู ห้องนี้เปิดได้ปะ เช็ค corner ไม่มี อย่าอย่านะเว้ยประตูกูเพิ่งเปิดเข้ามา มีของไหม ไม่มียังแดงอยู่เลยอะคุณเต้ยเล่นภาคเจ็ดมาก่อนปะ หรือแบบไม่รู้อะไรไม่รู้เลยเลยครับ ล็อกวะ ลาล่า ไอเด็กเชี่ย โอ้ย ลาดำ เออ โอ้ยลาดำอีก เอ้า หนียังไงวะเนี่ย อุ้ย ไอเด็กเชี่ยอีกแล้ว กูวิ่งแล้วกู มาดิ มาดิมาดิ เอ้ย เอ้ย ตายสิเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยผมว่าภาคนี้ซอมบี้แม่งจะไม่จะไม่ reunion ได้นะจะไม่รีเกิดได้แบบภาคสองอะ ถ้ามันรีเกิดได้คือแบบดับอนาถเลยบอกบอกตรงเลย บอกกงๆเลย ตอนนี้เหลือได้เท่าไหร่ไม่เขียวอยู่โอเค ใช่ว่ากันได้กันได้แบบ block damage ได้เยอะมากนะครับเราเปลี่ยน อ๋อเป็นมีดได้ โอเค เอามีดเฉือนแม่ง ปืนแล้วกันวะ เสียว เออสารเคมี chemical โอ้ยเป็นกระสุนจัด ยิงทุกตัวได้ไหมเนี่ยหรือว่าต้องหลบเอาวะ <laughs> ยังมาไม่หยุดเลยว่ะ เอาเอายามา เชี่ยสามตัวสี่ตัวกูจะบ้าตาย
It was at this moment that he knew. He fucked up.
โอ้โหโดนลุมว่ะอ๋อเดี๋ยว อ้า ถ้าเล่นแบบจอยคือไม่รอดแน่นอนนะบอกเลย จอยคือแตกพ่ายจริงอะ ไม่ไว้ใจห้องนี้แล้ววะ อันนี้อะไร Scorpion Key สวย ดูเครียดนะเต้นลืมบนหน่อยไหมครับไม่ เฮ้ย chemical ไปล่างดูแล้วกันนะ เผื่อไปได้ ไม่รู้ถูกไหมอ่ะแต่ห้องเมื่อกี้แบบหนักจริง น่าจะไปยาก ยา ใช้กุญแจ scorpion วะ แต่ไปไข scorpion กลับไปข้างบนแล้วกัน ขากลับแม่งเจอไหมเนี่ย เด็กเชี่ย ห้องทางขวาเดี๋ยวมันมีห้องทางขวาที่ใช้กุญแจอันนี้ scorpion ได้นะครับ ผมจะลองไปไขดู สวยจ้า เอ๋ยค่อยยังชั่วหน่อย ต้องอย่างนั้นดิ ต้องเป็นในห้องดอยเมื่อกี้แน่เลยวะ ห้องที่ล่อเราเราก็ไปเชือดอะ นี่ล็อกอีกฝั่งหนึ่งโอเคห้องนี้แหละถึงเวลาของเราแล้ว ปุ๊บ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 อย่า ไม่ได้เด็ก เออ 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 โดนแดกปะเนี่ย โอ้ยนี่กูโดนแดกอยู่เมื่อกี้ แม่งหมุนไส้กูเต็มที่เลยว่ะ โอ้ยเดือดจังเว้ย กระสุนแบบหมดเป็นว่าเล่นเลย แม่งบวกไม่ได้เหรอแบบอยากบวกมากแบบแบบเอาไม้ ไม้เบสบอลฟาดหัวมันทีตัวคือเราไม่รู้ห้องด้านในมันมีอะไรบ้างไงตอนเนี้ย เออ หมดพอดี มันถูกต้องไหมวะเนี่ยวิธีการนี้ถามจริง วิธีการฆ่าหมดเนี่ย กูพร้อมบวกอะตอนนี้กูตายหลายรอบแล้ว แล้วดูดิ ดูมันทำกับผม ก็คือแม่งต้องฆ่าให้หมดก่อนถึงจะเปิดได้อะ เอาแบบตามตรงเลยนะ งั้นผมจะไขกุญแจถูกได้ไงวะ
I was gonna be a father.
จะเป็นถึงพ่อแล้วเว้ย
Now she says he would be a father.
แล้วดูสิว่าเขาทำยังไงไม่ไม่ ไม่ไม่
No, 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 no.
ไม่ไม่
I will find him,
ฉันจะ หาเขา
and I will make him suffer.
จะทำให้เขาได้รับความทรมาน
Hey, you, my friend.
อ่ะ แกเป็นเพื่อนฉันใช่ไหม งั้นก็ช่วยฉันด้วยนะ อู้โดนเชื้อแล้วว่ะ โอ้โหย พ่อหนุ่มในอำเภอแม่งโดนเชื้อแล้วว่ะ Shotgun shell เว้ยได้ shotgun มาใช้ยังวะ เราต้องฆ่าพ่อหนุ่มพ่อ daddy ว่ะ พ่อ Father เบอร์เกอร์นะคนนั้นน่ะมาถึงคนดังคนนั้นน่ะ ถึงจะได้กุญแจมา ถึงจะออกไปได้ ยาละสองอัน กูจะสู้มันยังไงวะเนี่ย คิดไม่ออกเลยว่ะตัวตัวช่วยพี่ด้วย พี่สู้ไงวะเนี่ย จุด save ไม่จุด save ขอขอร้องละ เนี่ยหันตรงนี้ไปแม่งคือได้ตีกันแน่นอนอ่ะบอกเลย อะไรคือมี shotgun shell ให้แต่เราไม่ไม่มีปืนให้เราใช้วะ เราต้องกลับไปก่อนไหม กลับไปฟาร์มกันไหมรู้รู้สึกว่าประตูเนี่ยคือประตูห้องบอสว่ะ กลับไปฟาร์มมันดีกว่า กลับไปฟาร์มมันดีกว่า รู้สึกได้เลยว่าตัวห้องห้องนี้คือประตูห้องบอสอ่ะ ใช่เลยห้องบอสแหละ ห้องบอสจะชัดเลย เราต้องพลาดอะไรไปอ่ะถึงไม่ได้ปืน shotgun มาใช้อ่ะ save ก่อนแล้วกัน save กันหน่อยไม่เป็นไรหรอก ลางสังหรณ์จะจัด ใช่รู้สึกว่าแม่งห้องบอสอ่ะเมื่อกี้ เห็นประตูแล้วแบบแม่งใช่เลยอะ สไตล์แคปคอมเลยอะ Save ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวแตกพ่าย ไปปรุง <laughs> ไปปรุงของมาเพิ่มก่อน อันนี้ยามเลยนะมันยาเนี่ย อีเมล Temporal Sharpness Sense Make Item Detection Easier อ๋อยาช่วยหาของเหรอ เอามา เอาก็ได้ Herb Herb ใหญ่อะเอามา ไม่ต้องก็ได้มั้ง Herb ใหญ่ Clock Pendant ทำอะไรได้ว่า Clock Pendant Living Room เอ๊ะ ปริศนานี้ยังไม่แก้ไขนี่ว่ะแป๊บนึงนะ save ก่อน กระสุนเหลืออยู่สิบนัดอะจะสู้ยังไงวะ ปืน shotgun ก็ไม่มี มีแต่กระสุนให้ จะกูสู้ยังไงอะ เอากระสุนไปปาใส่หน้ามันเนี่ย ตายซะนะ ตาย เงียบมันจะตายกูพี่เหรอ ไม่ได้ว่ะกระสุนเหลือน้อยเกินไป โอเค เดี๋ยวลองฟาร์มดูก่อน เพราะมีกระสุน เพราะว่าเรามีกุญแจแมงป่องกับตัวอยู่นะครับ เดี๋ยวลองหาที่ฟาร์มดู ว่าเราพลาดอะไรไป ไม่งั้นเราจะสู้กับ Daddy ไม่ได้เลยวะ Daddy มัน เข้มข้นมากเลยวะ เดี๋ยวแตกพ่ายแบบไม่รู้ตัว มันอยู่ข้างล่างแล้วล่ะตอนเนี้ย นี่กุญแจนี้ไปได้ โอเค เนี่ยไม่เสียแรงที่วิ่งมา เอ้ย นี่แหละ shotgun กูว่าแล้วกูพลาดอะไรไป เอ้ย ฉันเหนื่อยที่จะตามล่าพวกนั้นละ พวกนั้นอยู่เต็มท้องถนนท้องสวนไปหมด ไอ้แขกคนเมื่อกี้ ก็มีหนังหมามาใส่ไว้ด้วย ซ่อนของไว้ที่ อ๋อ ฉันเลิกฉันเหนื่อย ฉันเหนื่อยที่จะตามหา ไอ้หมาพวกนั้นเต็มทีละ มันอยู่เต็มหัวหมาก็คือ shithead อะ shithead หัวหมาพวกพวกนั้นที่เป็นกุญแจนะครับ สำหรับคนที่กำลังตามหาอยู่ ฉันซ่อน มันมีที่ซ่อนอยู่ด้วย อ๋อ ก็คือ อยู่ที่หนังสือหนึ่งอัน อันนี้ได้มาแล้ว อยู่ที่ living room clock หนึ่งอัน ที่เราถือมาแล้วก็อยู่ที่ ห้องใต้ดินอีกหนึ่งอันนะครับ โอเค ครบแล้ว โอเค สวยจ้า กูฟาร์มมาเต็มที่ตอนนี้ เฮ้ย ไม่เสียแรงที่เดินขึ้นมา อันนี้เขาว่าไง มิสเตอร์เบเกอร์ ถึงคุณเบเกอร์ คุณรู้สึกไงบ้างล่ะ มันนานมาแล้วใช่ไหมตั้งแต่การตรวจสอบครั้งล่าสุด ผมได้เขียนเรื่องนี้เพื่อที่จะบอกคุณเกี่ยวกับการทดสอบ เกี่ยวกับการเอ็กซเรย์ เอ่อ cranium เหรอ cranium ก็คืออ่าส่วนอวัยวะหนึ่งที่อยู่ในสมองนะครับ อ่าส่วนที่อยู่ในจุดดำๆของสมองคุณก็คือเหมือนกับอะไรที่มีโครงสร้างคล้ายๆกับเห็ดราอะไรเงี้ย fungus นะครับ เห็ดราที่มันเป็นเส้นใยออกมา มันออกมาทางจมูกของคุณ แล้วคุณจะได้ยินเสียงอะไรต่างๆที่มันกำลังจะงอกเจริญเติบโตออกมาด้วย ถ้าอาการของคุณเป็นอาการที่ใกล้เคียงกับพวกการติดเชื้อกลุ่มพวกเห็ดพวกเชื้อรา มันสามารถเอาออกได้ถ้ายังไม่สายเกินไป ผมได้ทำให้คุณกลัวนะ แต่ผมต้องบอกจริงๆว่าสุขภาพของคุณค่อนข้างน่าเป็นห่วง ขอให้คุณมาให้มาที่โรงพยาบาลอีกครั้งอย่างรวดเร็วด้วย <laughs> คลิกเกอร์แต่ว่าพี่ก็คิดเป็นคลิกเกอร์เหมือนกัน เอ่อผมเขียนจดหมายนี้ด้วยการเป็นหมอของคุณ แล้วก็ขอให้คุณมาหาเราเพื่อที่จะสอบโดยเร็วพลัน มิสเตอร์คอฟอร์ดแลง ดูลเว General Hospital โรงพยาบาลชุมชนดูลวี General นะครับ เฮ้ย โอเค แสดงว่าไอ้ตัวไอ้คุณ ไอ้มันชื่อว่าอะไรวะ เบอร์เกอร์ เบเกอร์เนี่ย มิสเตอร์เบเกอร์เนี่ย คุณ father เราเนี่ยเขาติดเชื้อมาก่อนหน้านี้นะครับ กลับไปเอาปืน shotgun ของเราก่อน เฮ้ย ว่าแล้วผมคิดถูกจริงว่าที่กลับมา ถ้าเข้าไปแบบปืนพกเนี่ยคือแบบยั้งเขียดเลยอะ <laughs> ยั้งเขียดจริงๆอะแบบ อันนี้พังหรือยัง broken เอาไป เอ้ย มีปืนใช้แล้วเว้ย เอ้ย อย่างนี้หน่อย ค่อยชื่นใจขึ้นมาหน่อยนึง <laughs> ค่อยชื่นใจขึ้นมาหน่อยนึง อย่างนี้หน่อยสิ เฮ้ย ให้เราแม่งใจหายใจคว่ำตั้งนาน <laughs> คือจับจับบอกว่าอยู่ใน living room ใช่ไหมเฮ้ยจุ๊บจุ๊บไม่กูหลอนจังวะเนี่ยเฮ้ยปวดขามากเลย นี่ ใช่ ตามที่เราได้คาดการไว้เฮ้ย เฮ้ย มันใช่เลยฟังปากผมนะครับ อัจฉริยะ <laughs> เฮียแหมการไขปริศนาได้มันแบบ happy ว่ะ หน้าจอแดงไม่หายเลยว่ะ ทั้งที่เลือดเขียวอยู่แท้ๆทำไมแดงได้วะเนี่ย เออ แล้วนี่ปวดขาเศร้าจัง เอาล่ะเหลือของพ่อหนุ่มเบเกอร์แล้วตอนนี้ เราก็จอดจากประตูนี้ได้สักที เอ้ยสองหัวแล้วเหลือหัวเดียวเดี๋ยวก็เทียมรีบ แล้วเรามีที่ไหนฟาร์มกันวะเรามีไหนฟาร์มไหมไม่มีใช่ไหมหมดแล้วใช่ไหมเหลือแต่บวกแล้ววะเหลือพวกบวกกับพ่อหนุ่มเบเกอร์แล้ววะมาเลยพ่อหนุ่ม ห้องบอสใช่ไหมล่ะเนี่ย มาเลยพ่อหนุ่ม สาม เฮ้ยมัน save ใหญ่เลยว่ะแบบหมุนไม่หยุดเลย <laughs> เมื่อกี้ขึ้นมุมมุมซ้ายบนจอแบบหมุนไม่หยุดเลย เอ้ยลางสังหรณ์ผมว่าลางสังหรณ์มันใช่ว่ะ นี่มันห้องบอสชัดๆเลยเนี่ย ร้อนแน่ๆเรนนี่แบบขู่ไปแล้วว่ะ นี่มันห้องบอส
Poor deputy.
โอ้ ในอำเภอผู้น่าสงสาร มีของอะไรให้เราไหม เออมีเคมีพันว่ะ เคมีพันเคมีร้อนเคมีร้อยเคมีสิบ มาเลยป๋าผมพร้อมเจอป๋าแล้ว ผมพร้อมแตกไพ่กับป๋าแล้วเรียบร้อย เรนนี่บอกร้อนเลยว่ะ มันต้องร้อนจริงแน่ๆเลยว่ะ มาเดี๋ยวหาของก่อน มีของให้ฟาร์ม อ๋อวิ่งบนข้างบนได้เตะศพได้โอเค ใช่เลยเหยื่อล่อฉันดีแหละกูโดนแน่ๆแล้วตอนนี้ เออเออ มาเลยป๋า
You ain't good.
อุ้ย เอ้ยเออ มา เอ้ย สกิดด้วยวะ มา
<laughs> That gun is not gonna work the way you think it will.
อย่าด้วย มา
Oh, big man got himself a gun.
มีปืนงั้นเหรอ
You know how to use that?
โอ้มันเดินว่ะมันเดินมันเดินไม่หยุดเลยว่ะ อ้าว มุดมุดมุด ผิวว่ะผิวจัดจัด ผิวจัดจัดมาดิมาดิ
This only ends one way.
ฉันผิวขอโทษทีเพื่อน เอ้ยแตกแล้วว่าแตกพ่ายแล้วหนึ่งตัว เอาไงพี่เอาไงพี่เอาไงพี่ว่ามา อะไรเอาอะไรมา เลื่อยกู อ้าว
That's my crew.
อ๋อ เออ อย่าเว้ย มาดิมาดิเอาเปล่า เอาเปล่าพ่อหนุ่ม มาดิมาดิ เอ้ย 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 เอ้ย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  ไอเด็กเจี๊ย เออ ยับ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  ยับยับ เออเออ เออเออ โอเคเลือดเขียวอยู่ เออ เออเอ้ย เดินไม่ได้วะ มาดิ เออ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  เออเออเออ เอ้ยไอเด็กเชี่ยไอเด็กเชี่ยเออ เออ เอ้ย เอ้ยเอาเหรอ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  มาดิมาดิ มาดิครับมาดิครับไอเด็กเชี่ย เอ้ยเอ้ยลืมหมดหมดเอ้ยมาเลย เอาไปเลยครับเออ ลัดยาลัดยา เด็กเชี่ยเด็กเชี่ย เด็กเชี่ยครับ เอ้ย เด็กเชี่ยครับเด็กเชี่ยครับฮะเด็กเชี่ยครับเอ้ยเด็กเชี่ยครับฮะเด็กเชี่ยครับฮะ เออถอยก่อนถอยก่อน มาดิมาดิ ว่าไงมามา มาดิ มาดิครับมาดิครับ เด็กเชี่ยเหรอครับเด็กเชี่ยเหรอครับเด็กเชี่ยเหรอครับฮะเด็กเชี่ยเหรอครับเอ้ยเอ้ย เอ้ย เสาพังเสาพังไม่เป็นไร เออ เด็กเชี่ยเหรอครับเด็กเชี่ยเหรอครับ เออ เฮ้ยเฮ้ย เออ เออ เออสนุกใช่ไหมล่ะ หิวก่อนหิวก่อน เอ ย เด็กเชี่ยเด็กเชี่ยต้องตกนรกหลบไม่เอ้ย เด็กเชี่ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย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  เอ้ย เป็นไงน้ำส้มสายชูมึงน้ำส้มสายชูออกมา เออเด็กเชี่ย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 เออเอ้ย มึงยังลุกอีกเหรอลุกเหรอลุกเหรอลุกอีกเหรอ เอ้ย เอ้ย
Do me a favor and stay dead.
ตายซะเด็กเชี่ย ด้วยความเคารพเลย เดือดจัดแม่งอย่างมัน โอ้ย เฮ้ยตราตรึงว่ะ อ่า อ่าใช่เลย มีเลื่อยไฟฟ้าของเราแล้วเด็กเชี่ยเอ้ยเอ้ยต้องการเลยต้องการเลยเนี่ย ฮะ เป็นยังไงฮะ เอ้ย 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 เลื่อยเล่นไปเลย ทีบทีบทีบซ้อมมวย ทีบซ้อมมวยเด้ เฮ้ย โยมไม่ตายนะกูจะช็อกให้ พอแล้วเถอะ คือจอยแบบสั่นไม่หยุดเลยอะจอยแบบสั่นไม่หยุดจริงๆ อย่านะอย่าลุกขึ้นมานะ ตายไหม ตายนะไม่ลุกขึ้นแล้วนะ โอเค เฮ้ย ซาเวจจัดจัด ไงพ่อหนุ่ม ผมน่ะของจริง ผมไปฟาร์มมาเรียบร้อย เฮ้ย เดินแบบออกแบบ badass เฮ้ย คุณย่าผม save เดี๋ยวมาคุยด้วยนะผม save ก่อน <laughs> เดี๋ยวมาคุยด้วยแล้วกันนะ ย่าเดี๋ยวนะ คุณย่าเขามารอเราวะ คุณย่าเขาเป็นใครคุณย่าเขามาจากไหน สวัสดีคุณย่า ย่าสวัสดีครับเป็นไงบ้างครับ ย่าสวัสดีครับวัทึบ ย่าเป็นไงบ้างครับ ย่าสบายดีไหมครับ ย่ามาอยู่ในนี้ได้ไงครับ ย่าย่าต้องช่วยผมมาจากที่นี่นะครับ ย่าเป็นใครวะเนี่ย ย่าไปทุกที่เหรอวะย่าไม่ทำอะไรเลยด้วย ย่าเข้าไปมาเองมาเองได้เหรอ คุณย่าไม่ปกติเท่าไหร่หรอวะ หวังว่าจะมีแบบการแบบ โจมตีอัดหน้ามาให้เรานะ เราจะซอกมากๆเลย เอ๊ะทำไมกุญแจแมงป่องเราเหลือลูกนึงอ่ะเราไม่ได้ใช้ห้องไหนวะเนี่ย มันต้องได้ใช้ให้หมดทุกห้องสิ เดี๋ยวก็รู้ว่าย่าเป็นใคร <laughs> เดี๋ยว แสดงว่าย่ามีตัวตนสินะ โอเคออกไปข้างนอกได้ เลนนี่ช็อตระเบิดปลดปิดไหม <laughs> โอเคเลนนี่ เอ้ยออกมาได้แล้ว กลับบ้านได้ใช่ไหมเนี่ย มันแตะแล้วเปิดแล้วปิดไมค์ได้เลยชอบ <laughs> ดีครับเลนนี่ แล้วแต่เลนนี่แล้วกันนะ เฮ้ย save ก่อน เอาเหรียญมาใส่เหรอหยอดเหรียญเหรอ ขอบคุณครับ It's too late for them โหยแสดงว่าครอบครัวนี้เคยเป็นครอบครัวที่ดีมาก่อนนะเนี่ย เรื่องมันน่าเศร้าจังวะ แสดงว่าแค่เหลือรอดก็คือลูกสาวใช่ไหม คิดดีๆก่อนหยอดนะครับ อ๋อมีวิดีโอให้เราด้วยแล้ววิดีโออยู่ไหน มีเรื่องวิดีโอได้ ผมบอกเลยว่าผมจะหยอดอะไรผมหยอดเลือดอยู่แล้ว ผมต้องการเลือดเยอะ My body feeling weird and weirder soon I will become like mom and dad ผมฉันรู้สึกแปลกและแปลกขึ้นเรื่อยๆมันไม่ใช่ทุกอย่างเป็นความผิดของหล่อน สมควรที่จะวิ่งไหม ฉันควรที่จะหนีไปไหม ไม่ฉันทำไม่ได้ ฉันตายอยู่แล้วยังไงก็ต้องหาเจอ ยายผู้หญิงนั่นน่ะ อยู่กับเมียตลอด เขารู้ทุกอย่าง ถ้าฉันมีเซรั่มนะฉันสามารถจะเยียวยาตัวฉันเองได้ ฉันต้องหาให้เจอหายได้มากกว่านี้ จึ๊กเออเออแข็งแกร่งฉันแข็งแกร่งขึ้น เอ๊ะ น่าจะของโซอี้ น่าจะครับ A ถึง B โดยประมาณ คนเราเต้ยชื่อไหน <laughs> ตัวทีนะเลยนี่ นั่นไงล่ะต้องมีคนโทรมา เฮ้ยคาดการณ์ไม่เคยผิด
You made it. You're the first I've ever seen make it this far.
คุณ ทำได้นี่ นี่เป็นครั้งแรกเลยเนี่ยที่เห็นคุณ มาได้ไกลขนาดนี้
So what is it you need me to do?
คุณต้องการอะไร
Is it gonna help me get out of here?
จะช่วยผมไปจากที่นี่เห
Yes.
รอ
Now listen carefully, Ethan.
ฟังฉันก่อนนะแป๊บเดียวอีธาน
My family and I,
ครอบครัวของฉัน
our bodies are contaminated.
ครอบครัวของฉันแล้วก็ตัวฉัน
I can't leave the property unless I get it out.
มีการ ปนเปื้อน ฉันออกจากที่นี่ไม่ได้
And the same goes for Mia.
จนกว่าจะได้ความช่วยเหลือจากคุณ
Is there a way to get it out?
We need the serum.
เราต้องการเซ รั่ม
It should clear whatever this stuff is.
Out of the body. As long as you're not too far gone.
มันเป็นของ ทุกอย่างที่ช่วยเราจัดการเกี่ยวกับอะไรที่อยู่ในร่างกายเรา
All right.
ก็ได้
So where is it?
แล้วมันอยู่ไหน อ่ะ
I knew where one was, I'd already be long gone.
ฉันรู้ ว่าอันนึงอยู่ไหนแต่มันก็หายไป นานแล้ว
But I have a feeling my mother has hidden some inside the old house somewhere.
ฉันรู้สึก ว่าแม่ฉันน่าจะ ซ่อนไว้บางที่ที่เกี่ยวกับเขานะ
So if we get this thing, I can help Mia and we can get out of here?
ถ้าเราเอา อันนั้นมาได้เราก็ช่วยเมียได้ใช่ไหม
Right.
ใช่
And so can I.
แล้วฉันก็ด้วย
The old house is near the water.
ที่บ้านเก่าใกล้แหล่งน้ำน่ะ
You can't miss it.
All right.
มีอยู่ไปดูดูแล้วกันนะ
I just hope you can handle my mother.
Your mother?
ขอให้ คุณน่าจัดการแม่ฉันด้วย
Be careful.
บีระวังด้วยนะ
They'll be looking for you.
เขากำลังตามหาคุณอยู่ ผมมีปืนลูกซองไม่ต้องห่วง อันนี้ปะเครที่เราเจอมีอานี่นะใช่เลย มีอาหนีมาทางนี้นี่ว่ะเสื้อแม่ท่านแม่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมท่านแม่ มีการเซฟผีว่ะ เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรเมื่อกี้ ทิ้งไว้หน้าประตูนี้แล้วกันนะ โอเคทุกคน <laughs> จบที่หน้าประตูนี้แล้วกัน เดี๋ยวมาต่อ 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 โอเคฮะ โอเคฮะ พักไปเท่านี้นะครับทุกคน ไว้เท่านี้แล้วกันนะ